ชาลี มาโอ้โหโอ้โห
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับแม่กลองสังเวียนที่เปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพทางด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับฉายาอะไร
แบงค์ครับแบงค์เล็กกับน้องกับร้องนะครับร้องกันบ้าน
ร้องลั่นบ้านตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งอ๋อ
นี่ตำกุ้งแม่น้ำ
ตำกุ้งแม่น้ำนะครับผมทางขวามือผมชื่ออะไรครับ
ชาลีลายเยอะครับ
ชาลีตาเยิ้มตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ค่อยครับ
อ๋อโอเคครับผมไฟท์คลับไทยแลนด์ของเราไม่แพ้ไม่มีชนะลูกผู้ชาย1 ต่อ 1เท่านั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษนะครับหันหน้าเข้าหากันครับผม เรามี1 ยก 3 นาทีนะออกอาวุธและป้องกันตัวเองตลอดเวลาผมสั่งหยุดคือหยุดนะโอเคใส่ฟันยางใช่ไหมแต่น่วมถอยไปหายเต็มที่นะเต็มที่นะ
เอาแล้วเด็กแม่กลองกับเด็กหาดใหญ่เว้ยเด็กแม่กลองกับเด็กหาดใหญ่เว้ย
พร้อม พร้อม ไฟ
โอ้นี่ข้ามภาคเลยนะ
เอาแล้ว
ข้ามภาคเลย
เอาแล้วยาวกว่า
โอ้ ชาลีตายเลยนี่ลูกชุด
ชาลี ชาลีโอ้ย
ไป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 
โอ้ยไอ้แบงค์นี่เขาบอกว่าเล็กนะน้องแต่ร้องลั่นบ้าน
ไป ไฟ
คู่นี้นี่
เขามีแต่ผ้าคีริ้วห่อทองไอ้แบงค์ผ้าคีริ้วห่อ
โอ้ย
นี่เฮ้ยแบงค์เฮ้ยแบงค์
เฮ้ย
โอ้แบงค์
เฮ้ย
แบงค์ลีลาไม่ธรรมดา
เอาเว้ยมาจากใหญ่เว้ยโอ้โหใหญ่เว้ยมาใหญ่เว้ยหาดใหญ่เว้ยตี
โอ้โห
แม่ไม่ทุ่มไม่ทุ่มไม่ทุ่มเบรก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 ไม่ทุ่มนะ
โอ้โหแบงค์เล็กนะน้องแต่ร้องลั่นบ้าน
ไป
เล็กไม่ธรรมดานะแถมซอยถี่ต่างหากเว้ยแบงค์เว้ย
มาไกลจากหาดใหญ่ย้ายเสียเที่ยวชาลี
โอ้โห โอ้โหนี่มาไกลแล้วแม่กามาลงมือไม่กดแพ้โอ้โห
เอาเว้ย โอ้โห
จั่ว
ง้างมาจาก
ลงไม่ได้นะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ยเล่นของสูงเล่นของสูง
โอ้เล่นของสูงให้แบงค์โยกลงทันก่อน
ไป
เอาเว้ยไอ้แบงค์มันแน่นเว้ย
โอ้นั่นเว้ยไอ้แบงค์กูหวังว่ามึงจะไม่ได้รอยขาดเพิ่มนะเชื่อมึงนะเอาเว้ยมา
เหลือเวลา2 นาทีเหลือเวลา 2 นาที
ต่อมาแล้วต่อมาแล้วเอาเลย
ชาลีตายเองภาพแบงค์คุณลงใน
เฮ้ย
ภาพ
เอาไอ้ซ้อมมาแล้วกัน
เบรกเบรก
โอ้โห
เฮ้ยฟังนะฟังนะ
ไม่เกิดวันนี้จะเกิดวันไหนชาลี
ไป
โอ้นี้ต้องเกิดแล้ว
เอา
เอาหน่อย
ชาลีตายเอง
แบงค์ ชาวแม่กลองเชียร์แบงค์
เอาหน่อยเอาหน่อย
โจ ชกยาวกว่า
เอาดิ
ชาลีตายเยิ้ม
เอาหน่อย
เล็กที่ไหนแบงค์ก็เล็กนะน้อง
เล็กกว่าแล้วไง
เล็กกว่าแต่น้องลั่นบ้านกันแล้วกันเว้ยแบงค์บอก
เบรก เบรกเบรกเบรก เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเฮ้ยระบบหายใจยังดูดีอยู่
ไป
ตบมือเป็นกำลังใจให้กูหน่อย
เร็ว เชียร์แล้ว
ออกกันเยอะออกกันเยอะ
เอาชกเยอะๆชกเยอะๆออกหนักเยอะๆ
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย ออกหน่อย
ออกรออยู่แฟนคลับรออยู่
1 นาทีสุดท้าย
1 นาทีแล้ว1 นาทีแล้วไอ้1 นาทีแล้ว
นาทีสุดท้าย
มาแล้วเว้ยนาทีสุดท้ายโอ้
ไม่ไป
ไม่
เอาหน่อยเอาหน่อย ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไอ้แบงค์ โอ้
ไป
แบงค์บอกว่ากูยังไม่ง่วงฮะ
หมัดนี้ส่งตรงจากภาคใต้นะ
โอ้โหนี่ยิงแบงค์จาก
เอาเลยตีเลยตี
หาดใหญ่จับตี แบงค์ตีไหมแบงค์ไม่ตีชาลีตีนะ
30 วิสุดท้าย 30 วิสุดท้าย
30 วิแล้ว30 วิแล้ว30 วิแล้ว
30 วิสุดท้าย
เอาเลย
เสียงเฮมา
เอาเลย
อาวุธตอนนี้จะออกตอนไหน
เอาเลยเอาเลย
เอาหน่อยเลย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 
เอาเลย
แต่เรา
ไป
10 วิสุดท้าย
สิบวิแล้ว
10 วิสุดท้าย
วิแล้ว
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย10
ชาลี
วิสุดท้าย4 3 2 ยกครับ
เอาเสียงเฮ
มิตรภาพระหว่างภาคใต้กับประตูแม่กลองนะฮะ สุดยอดนะชกเสร็จเป็นพี่น้องกันนะ
โอเคเดี๋ยวเขามีมอบเหรียญหน่อยเดี๋ยวเขามอบเหรียญ
ไม่แน่นะต่อยเสร็จอาจจะไปเดินจูงมือกันไปกินหมูกระทะกันก็ได้นะ
เป็นไงบ้างความรู้สึก สนุกเข้าไม่ถึง เป็นไงบ้างเรา เหนื่อย
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัด